พอเอพูดจบ เสียงเคาะประตูห้องก็ดังอีก เรายืนอยู่หน้าประตูอยู่แล้ว ก็เลยส่องตาแมวดู แต่ก็กลับไม่มีใคร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรื่องนี้ผ่านมาได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว วันนั้นแฟนผมประสบอุบัติเหตุ เจ็บหนักพอสมควร แล้วทางครอบครัวก็นำตัวแฟนผมไปส่งโรงพยาบาล ในเวลานั้นทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมด ทั้งเรื่องอาการของแฟน และความรู้สึกที่เป็นห่วง ผมนั่งรอฟังผลการรักษานานมาก มันนานจนผมเผลอหลับไป และผมตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงล้อรถเข็นเตียง กำลังจะเข็นผ่านตรงที่ผมนอน พอผมลืมตาขึ้นมา ผมก็เห็นว่าบุรุษพยาบาลกำลังเข็นเตียงของแฟนผมออกมา ผมรีบลุกไปดูอาการของแฟน ทุกอย่างก็เรียบร้อยดี หมอได้ทำการรักษา และกำลังจะพาแฟนผมไปห้องพักที่โรงพยาบาล ผมเดินตามเตียงของแฟนที่เขาเข็นไป พอไปถึงหน้าห้องผู้ป่วยเตียงก็หยุดเข็น และผมก็ถามพยาบาลว่า แฟนผมพักห้องนี้หรือครับ พยาบาลก็ตอบว่าค่ะ พยาบาลตอบสั้นๆ แล้วผมก็มองสำรวจในห้องนั้นว่ามันเป็นยังไง ถ้ามองจากหน้าประตู ห้องนั้นจะมีสิบเตียง คือฝั่งซ้ายห้าเตียง ฝั่งขวาห้าเตียง ในตอนนั้นเตียงทางฝั่งขวาจะเต็มหมดทุกเตียง ส่วนฝั่งซ้ายจะมีว่างอยู่สองเตียง คือเตียงที่หนึ่งและเตียงที่สอง แฟนผมเลือกที่จะนอนเตียงที่สอง ในตอนนั้นเท่าที่ผมสังเกตคนไข้ในห้องนั้น จะอาการหนักเกือบทุกคน บางเตียงก็จะมีสายน้ำเกลือ สายถ่ายเลือดเสีย คือผมดูแลไม่ค่อยสบายใจ และสบายตาเลย แต่มันก็จำเป็นต้องนอนไปก่อน คืนแรกผมก็นอนเฝ้าแฟนอยู่ใต้เตียง อย่างที่เรารู้ๆกันว่า โรงพยาบาลรัฐแถวต่างจังหวัด มันก็จะแออัด ถ้าจะนอนเฝ้าคนป่วย ต้องลงไปนอนใต้เตียง แล้วคืนนั้นผมก็เอาเสื่อที่โรงพยาบาลจัดมาให้ ไปปูนอนใต้เตียงแฟน แต่การนอนของผม ผมจะไม่ปูเสื่อเข้าไปด้านในมาก เพราะผมคิดว่าถ้าเข้าไปลึกเกินไป เวลาที่แฟนผมจะลงจากเตียง ผมจะไม่เห็น คืนแรกผมก็นอนเฝ้าแฟนตามปกติ หลับบ้าง ตื่นบ้าง เพราะมันมีเสียงคนป่วยร้องบ้าง เสียงเครื่องดังบ้าง เหตุการณ์ผ่านไปได้หนึ่งวัน แฟนผมก็ทำการรักษาไป แล้วช่วงบ่ายของวันที่สอง ในขณะที่ผมนั่งเฝ้าแฟนอยู่ ผมก็ได้เห็นพยาบาลเข็นเตียงเข้ามาหนึ่งเตียง แล้วก็จะมีคนเดินตามเตียงนั้นมาหนึ่งคน ซึ่งคนนั้นเป็นผู้ชาย และบุรุษพยาบาลก็เดินตามเข้ามา ทุกคนก็ช่วยกันยกยายแก่ๆคนนั้นขึ้นนอนบนเตียง รวมทั้งผมก็เข้าไปช่วยเขาด้วย สรุปว่ายายคนนั้นเขาเดินไม่ได้ครับ พูดไม่ได้ ขยับได้แต่ลูกตา ผู้ชายที่มากับคุณยายคือลูกชายของแกเอง วันนั้นคุณยายต้องมานอนที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว แต่ผมก็ไม่กล้าถามว่ายายแกป่วยเป็นอะไร รู้แค่ว่าแกเดินไม่ได้ เตียงที่แกนอนก็เป็นเตียงที่หนึ่งที่ยังว่างอยู่ คืนที่สองของการเฝ้าไข้แฟน ในขณะที่ผมนอนหลับอยู่นั้น กลางดึก ผมก็ได้ยินเสียงดังแก๊กๆ ผมตกใจลืมตาขึ้นมา เพราะคิดว่าแฟนผมคงจะเข้าห้องน้ำ แต่ในขณะที่ผมลืมตาอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงนั้นอีก แต่ผมยังไม่ทันได้ลุกออกไปดู ผมก็ต้องตกใจ เพราะเสียงที่ดังแก๊กๆนั้น มันไม่ใช่เสียงที่มาจากเตียงแฟนผม แต่มันเป็นเสียงที่มาจากเตียงของยายคนนั้น ตอนนั้นผมค่อยๆหรี่ตามองว่ายายแกจะทำอะไร สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ยายแกลุกขึ้นนั่ง แล้วมองไปรอบๆห้อง ทำตาขวาง แลบลิ้นออกมายาว แล้วก็เลียที่ริมฝีปาก แกทำท่าจะลงมาจากเตียง แต่แกลงมาไม่ถนัด เพราะมันมีที่กั้นเตียงขวางอยู่ แล้วผมก็ตัดสินใจส่งเสียงพูดทักแกออกไป ยาย ยายจะทำอะไร ยายจะไปไหน พอแกได้ยินเสียงผม แกรีบล้มตัวลงนอนกับเตียงทันที ตอนนั้นผมรู้สึกตกใจ และก็งงปนๆกันไปหมด ไหนลูกเขาบอกว่า ยายแกเดินไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ หรือว่าเป็นผมเองที่ตาฝาด หรือว่าฝันไป แล้วเช้าวันนั้นของวันที่สาม ผมก็เล่าให้แฟนผมฟัง แต่แฟนผมบอกไม่ต้องพูด มีอะไรค่อยกลับไปคุยกันที่บ้าน แล้ววันนั้นทั้งวัน ผมรู้สึกหวาดระแวง และแปลกใจทั้งวัน ตาผมก็คอยที่จะเหลือบมองยายแกเรื่อยๆ วันนั้นทั้งวัน แกนอนนิ่งไม่ขยับตัวเลย นอนนิ่งเป็นผักเลย ผมเห็นลูกเข้ามา ผมก็ไม่กล้าพูดให้ฟัง กลัวว่าเขาจะไม่เชื่อ คืนที่สามของการเฝ้าไข้แฟน มันเริ่มตื่นเต้นขึ้นทุกวัน คืนนั้นผมปูเสื่อเข้าไปด้านในใต้เตียงแฟนผมมากขึ้น เพราะว่าผมรู้สึกกลัวและหลอน คืนนั้นผมนอนอยู่ใต้เตียง ผมไม่กล้าที่จะนอนตะแคงด้านใดด้านหนึ่ง เพราะว่ากลัวไปหมด ถ้าหันหน้าหาแก ก็กลัวว่าแกจะเห็น ถ้าหันหลังให้แก ก็กลัวแกจะมาจับหลัง ตอนนั้นผมไม่รู้จะทำยังไงดี เลยตัดสินใจนอนหงายไปเลยทั้งคืน แล้วคืนนี้มันก็เริ่มขึ้นอีก ผมเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ กลางดึกเหมือนเดิม ผมก็ได้ยินเสียงดังแก๊กๆ ผมก็สะดุ้งตื่น แล้วค่อยๆหรี่ตามองไปทางเตียงของยายแก คุณพระช่วย ยายแกไม่ได้อยู่บนเตียง ผมค่อยๆกวาดตามองไปรอบๆห้อง แต่การมองของผม ผมจะมองจากใต้เตียง แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ยายแกเดินมาที่ข้างเตียงของแฟนผม แล้วแกก็ก้มลงมาดมตามแผลของแฟนผม ตอนนั้นผมใจจะขาด แล้วสักพัก ยายแกก็เดินไปที่เตียงสาม เตียงสี่ และเตียงห้า จากนั้นก็เดินข้ามไปเตียงอีกฝั่ง แกเดินดมตามแผลของทุกเตียง ถ้าเตียงไหนแผลมีเลือดซึมออกมา แกก็จะเลียกิน ตอนนั้นผมทนไม่ไหว เลยแกล้งส่งเสียงดังออกไป เพื่อให้คนในห้องนั้นตื่น แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องช็อกอีกรอบก็คือ พอแกได้ยินเสียงผม แกตกใจ แล้วรีบเคลื่อนตัวมาอย่างเร็วมาก แป๊บเดียว แกขึ้นมานอนอยู่บนเตียงของแก เพียงแค่ผมกระพริบตาเท่านั้น ในเวลานั้น ผมเก็บความกลัวไม่ไหวแล้ว ผมลุกออกมาจากใต้เตียง แล้วก็ไปปลุกแฟนของผมให้ตื่น แต่แค่ผมเอามือแตะตัวที่ตัวแฟนของผมนิดเดียว แฟนผมก็ลืมตา แล้วจับมือผมไว้ เธอส่งสายตาให้ผม เหมือนจะบอกอะไรบางอย่างกับผม สรุปว่าคืนนั้น ผมไม่ได้นอนเลย ผมหยิบนาฬิกาดู มันเป็นเวลาตีสามพอดี ผมเลยนั่งอยู่กับแฟนจนเช้า คืนที่สี่ที่ทรมานใจที่สุด ช่วงกลางวันทุกอย่างก็เป็นปกติ ผมพยายามจะแอบบอกกับพยาบาล แต่ก็ไม่กล้า กลัวเขาจะหาว่าผมบ้า แล้วกลางดึกคืนนั้น ความหลอนก็เริ่มขึ้น ในขณะที่ผมนอนอยู่ใต้เตียงแฟนนั้น ผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ลักษณะของเสียงมันเหมือนคนกำลังดูดน้ำ หรือดูดอะไรสักอย่าง ตอนนั้นผมก็ค่อยๆหลีตามองไปที่เตียงของยายแกเหมือนเดิม คุณพระช่วย ยายแกไม่ได้อยู่บนเตียงอีกแล้วครับ ตอนนั้นผมกลัวมาก แต่ผมก็ห่วงแฟนด้วย ผมไม่กล้าทิ้งแฟนแล้ววิ่งออกจากห้องไป ผมก็มองหาแกรอบๆห้อง ผมกลัวแกจะมายืนข้างเตียงแฟนผมอีก โชคดีที่เตียงฝั่งนี้ไม่มีแกครับ แล้วผมก็ค่อยๆกระดกหัวเบาๆ เพื่อมองหาแก ผมเห็นแกนั่งยองๆอยู่ข้างเตียงคนป่วยที่อาการหนักคนหนึ่ง ผมพยายามมองว่าแกทำอะไร แล้วสิ่งที่ทำให้ผมช็อกจนต้องวิ่งออกจากห้องไปก็คือ ยายแกนั่งยองๆ แล้วดูดเลือดเสียที่ถ่ายออกมาจากตัวคนป่วยคนนั้น พอผมเห็นแบบนั้น ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมลุกวิ่งออกจากใต้เตียงและวิ่งสุดชีวิต ออกไปที่เคาน์เตอร์พยาบาล ไปเล่าสิ่งที่ผมเห็นให้เขาฟัง ซึ่งพยาบาลบอกให้ผมสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วก็บอกผมว่าคุณยายแกเดินไม่ได้ ให้ใจเย็นๆ ซึ่งผมก็ตอบกลับไปว่า ผมไม่ได้โกหก ผมเห็นกับตา แต่ในขณะที่ผมพูดกับพยาบาลคนนั้นอยู่ ก็มีพยาบาลคนหนึ่ง มองหน้าผมแปลกๆ แล้วเธอก็บอกกับผมว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอมา ให้ไปเล่าให้คุณหมอฟัง แต่ตอนนี้ให้ผมไปนอนเฝ้าแฟนก่อน จากนั้นผมก็ตั้งสติได้ แล้วก็เดินกลับไปหาแฟนของผม คืนนั้นผมนั่งเฝ้าแฟนผม ไม่หลับไม่นอน ซึ่งแฟนผมกระซิบบอกกับผมว่า ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เขาเชื่อที่ตัวเองพูด เพราะเขาก็เห็นเหมือนกัน เอาไว้ไปคุยที่บ้านนะ แล้วคืนนั้นผมก็นั่งหลับอยู่ข้างเตียงแฟน จนถึงเช้า ซึ่งเช้าวันที่ห้า ลูกชายของยายแกก็มา ปกติเขาไม่ค่อยจะมาทุกวัน แต่ผมก็ไม่เคยได้คุยกับเขา ได้แต่มองๆ แต่วันนี้ผมตัดสินใจที่จะคุยกับคุณหมอ ถึงสิ่งที่ผมเจอมาตลอดสี่คืน พอคุณหมอตรวจแฟนผมเสร็จ ผมก็เดินไปคุยกับคุณหมอเป็นการส่วนตัว ผมเล่าทุกอย่างให้กับคุณหมอฟัง ซึ่งท่านก็ทำหน้าแปลกๆ แล้วก็บอกกับผมว่า คืนนี้ให้นอนอีกสักคืน ถ้ามีอะไร พรุ่งนี้เราค่อยคุยกัน ผมก็ได้แต่ตอบว่าครับ เพราะไม่รู้จะพูดอะไรตอนนั้น อาการของแฟนผมก็ยังไม่หายดี และผมก็ไม่รู้ต้องอยู่ที่นี่อีกกี่คืน ผมตัดสินใจคุยกับแฟนว่า พรุ่งนี้ผมจะขอย้ายห้อง และแฟนผมก็ตกลง สรุปว่าคืนนี้ผมต้องนอนที่ห้องนี้อีกหนึ่งคืน แล้วกลางดึกคืนนั้น ผมก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ผมนอนเฝ้าแฟนใต้เตียง แต่สถานการณ์ในคืนนี้มันดูแปลกๆ มันเงียบๆ ผมคิดว่าคืนนี้มันคงไม่มีอะไร คืนนี้ผมคงนอนหลับสนิทได้ แล้วผมก็หลับสนิทจริงๆ คืนนั้นผมจำได้ว่า ผมนอนหลับตะแคงข้าง หันหลังให้กับเตียงของยาย แล้วในขณะที่ผมหลับสนิทอยู่นั้น ผมต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะว่าผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ผ่านหลังผม ผมรู้สึกเอะใจ แล้วนึกถึงยาย เลยลืมตามองไปด้านหน้า สำรวจมองทั่วๆใต้เตียงของห้องนั้น ผมไม่เห็นยายครับ แต่ผมกลับรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่าง มาเขี่ยที่หลังของผม แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ ผมค่อยๆหันหลังกลับไปมองที่เตียงของยาย แล้วสิ่งที่ผมเห็นและช็อกโลกแตกก็คือ ยายแกเอามือที่มีเล็บยาวมาก เอื้อมมาข่วนที่หลังของผม แล้วแกก็ยื่นหน้าที่เหี่ยวๆ ตาลึกโบ ลงมาใกล้หน้าผม แลบลิ้นออกมายาวมาก เหมือนจะมาเลียที่หน้าของผม ผมอยู่ไม่ได้แล้วครับ มันมาครบ หน้า เสียง กลิ่น มันมีกลิ่นเหม็นเน่าๆ ออกมาจากตัวของยายแก ตอนนั้นผมร้องสุดเสียง ผมไม่สนใจอะไรแล้ว ผมวิ่งออกจากห้องนี้ไปที่เคาน์เตอร์พยาบาล แล้วก็เล่าทุกอย่างให้พวกเขาฟัง แต่ว่าครั้งนี้พยาบาลเชื่อผม ไม่ว่าผมเลยสักคำ แถมยังพูดกับผมอีกว่า ดิฉันก็เห็นเหมือนกัน แต่ดิฉันพูดไม่ได้ สรุปคืนนั้น ผมและพยาบาลก็ช่วยกันเดินไปดูแฟนผมเป็นระยะ พอเช้ามา ผมก็ไปคุยและเล่าทุกอย่างให้คุณหมอฟัง และผมก็ขอเปลี่ยนห้องทันที คุณหมอไม่คัดค้านใดๆ อนุญาตให้เปลี่ยนห้องแบบง่ายๆ แล้ววันนั้นลูกชายของยายแกก็มา ผมก็ขอไปคุยกับเขาแบบส่วนตัว ซึ่งผมก็ถามไปว่า พี่รู้ไหมว่าคุณยายแกเดินได้ ซึ่งพี่คนนั้นก็ทำท่าตกใจ แล้วถามผมกลับมาว่าเห็นแม่ผมเดินหรือเปล่า ผมก็ตอบว่าเห็น และผมก็เล่าทุกอย่างให้พี่เขาฟัง ซึ่งเขาก็ตอบผมกลับมาว่า เขารู้ว่าแม่เขาเป็นปอบ แล้วพี่เขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟัง เขาบอกกับผมว่า แม่ของเขาเป็นคนสุรินทร์ ตอนที่แกอยู่ที่นั่น แกเป็นแม่หมอ ใครๆก็นับถือแก ให้แกรักษา แล้วแกก็เล่นของ เลี้ยงผี พอถึงเวลาแกก็ต้องเอาเลือด เอาของสดไปเซ่นไหว้ผี แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผีพวกนั้นมันมาเข้าร่าง และอยู่กินร่างแม่ผม ก่อนหน้านี้ ผมเอาแม่ผมมาเลี้ยง มาดูแล เพราะคิดว่ามันคงไม่มีเรื่องผีเรื่องสางแบบนี้หรอก แต่พอผมเอาแม่มาอยู่ด้วย แล้วจ้างคนมาดูแล เขาก็อยู่ไม่ได้กัน พอตกดึก แม่ก็จะออกเดินหาของสด หาเลือดกิน บางทีก็จะไปเลียหน้าพี่เลี้ยง จนเขากลัว อยู่กันไม่ได้ แม่เป็นอย่างนี้มาระยะหนึ่ง จนต้องเปลี่ยนพี่เลี้ยงมาสี่คนแล้ว เพราะเขากลัวกัน แล้วตอนนี้ผมกับแฟนก็ดูแลแกไม่ไหว ไม่รู้จะแก้ยังไง เลยคิดว่าจะเอามาอยู่ที่โรงพยาบาล มันอาจจะดีกว่าอยู่ที่บ้าน แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเรื่องที่นี่อีก ต้องขอโทษด้วย แม่ผมเป็นปอบ หลังจากนั้นผมก็ขอย้ายห้องทันที เรื่องนี้มีผม แฟน คุณหมอ พยาบาล เท่านั้นที่รู้เรื่อง ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ผมเจอมาจริงๆครับ